สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราพาเพื่อนๆมาดูบัวที่เราเพาะไว้กันนะคะ ความจริงคลิปนี้เราถ่ายเสร็จนานแล้วค่ะ แต่เพิ่งได้มีโอกาสตัดต่อนะคะ ในคลิปจะเป็น1วันหลังจากที่เราลงคลิปที่แล้วไปนะคะ ในคลิปนี้เราจะแกะเปลือกเม็ดบัวเม็ดหนึ่งออกนะคะ ส่วนอีกเม็ดหนึ่งเราจะทิ้งไว้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะ เม็ดบัวนี้จะพองเต็มที่แล้วนะคะ อีกไม่นานก็จะงอกแล้วค่ะ เม็ดนี้เราจะตัดเปลือกออกหมดเลยนะคะ เราจะไม่เหลือเปลือกเม็ดไว้เลยค่ะ ส่วนอีกเม็ดนึงเราจะไม่ทำอะไรกับมันนะคะ เอาละค่ะ เราแกะเปลือกออกหมดแล้วนะคะ สภาพของเม็ดบัวก็จะอย่างที่ในรูปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่กลับลงในน้ำเหมือนเดิมค่ะ ถ่ายให้เห็นชัดๆนะคะ เม็ดบัวที่เราแกะไว้มันจะลอยขึ้นมานะคะ ส่วนเม็ดนี้จะเป็นอีกเม็ดหนึ่งที่เราจะเจาะเพิ่มวันนี้นะคะ เราก็จะเจาะรูเพิ่มนิดหน่อยพอค่ะ เพื่อให้เม็ดบัวของเราทยอยงอกกันนะคะ เอาละค่ะ เม็ดนี้เราจะเจาะแค่พอให้น้ำเข้าได้พอแล้วค่ะ เม็ดนี้เป็นเม็ดที่เราเจาะพร้อมกับเม็ดแรกนะคะ เราจะไม่ทำอะไรกับมันนะคะ1วันหลังจากที่เราแกะเปลือกออกนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าผลเป็นยังไงบ้าง เม็ดที่เราแกะเปลือกออกทั้งหมดนะคะ งอกแล้วค่ะ แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งที่เราไม่ได้แกะเปลือกนะคะ ก็เริ่มงอกแล้วเหมือนกันค่ะ เม็ดที่3นี่คือเม็ดที่เราแช่น้ำไว้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาทั้ง3แบบมาเทียบกันให้ดูค่ะ เป็นอันว่าเม็ดที่เราแกะเปลือกออกมันโตเร็วกว่าเม็ดอื่นนะคะ ทีนี้พอผ่านไปอีกครึ่งวันค่ะ ดูจากการงอกเราคิดว่าพรุ่งนี้เราน่าจะต้องเอาลงกระถางแล้วค่ะ เหมือนว่าเม็ดที่เราเจาะไว้เฉยๆโดยไม่ได้แกะเปลือกออกก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ ส่วนอันสุดท้ายเป็นเม็ดที่เราไม่ได้เจาะนะคะ สภาพแทบไม่ได้ต่างกับวันแรกเลยค่ะ เอาละค่ะ ตรงนี้เป็นวันที่2หลังจากที่เราแกะเปลือกออกแล้วนะคะ เริ่มงอกยาวแล้วค่ะ ถ้าเกิดเราจะเอาลงดินเลยก็ได้นะคะ แต่ของเราขอรอไว้ก่อนค่ะ เอาอันที่เราแกะเปลือกไว้มาให้ดูชัดๆนะคะ ภาพนี้คือวันที่3สำหรับที่เราแกะเปลือกออกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นวันที่4นะคะ ใบงอกยาวแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราต้องลงดินแล้วค่ะ ถ้าใครสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นใบที่2ด้วยค่ะ ตอนปลูกใส่ดินเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ